โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามช่วงที่หนึ่ง เริ่มงานก่อสร้างเขื่อนกันทรายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการขนส่งหินจากทางบกจากโรงโม่หินบริษัทอิตาเลียนไทยมายังพื้นที่โครงการระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร งานก่อสร้างเขื่อนกันทรายในส่วนหินชั้นรองพื้นและส่วนหินแกนกลางแล้วเสร็จเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพร้อมสำหรับงานถมทะเลในพื้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ ไร่ ความก้าวหน้าปัจจุบันข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากแผนงานที่ตั้งไว้ เก้าสิบเก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ งานก่อสร้างแล้วเสร็จคิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าช้ากว่าแผนงานที่ตั้งไว้ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ งานก่อสร้างถนนทางเข้าออกโครงการ ก่อสร้างเป็นสะพานยกระดับถาวร เพื่อเชื่อมการจราจรระหว่างพื้นที่โครงการท่าเรือระยะที่หนึ่ง กับโครงการท่าเรือระยะที่สาม ในช่วงข้ามท่อผลิตภัณฑ์ มีการติดตั้งโครงเหล็กเพื่อป้องกันรถพลิกคว่ำลงด้านล่าง ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุบนสะพาน ปัจจุบันมีความก้าวหน้า เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ คงเหลืองานก่อสร้างในส่วนถนนด้านในโครงการและระบบสาธารณูปโภค ได้แก่ งานก่อสร้างพื้นทางคอนกรีต งานก่อสร้างรางระบายน้ำ งานก่อสร้างระบบดับเพลิง และงานก่อสร้างระบบไฟฟ้า งานก่อสร้างเสาหลักไฟนำร่องสำหรับระบบนำทางเดินเรือ งานก่อสร้างเขื่อนกันทราย ความก้าวหน้างาน เก้าสิบเก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยหินเกาะชั้นนอกสุดใช้วัสดุเป็นคอนกรีตหล่อสำเร็จหรือเรียกว่า แอคโครพอต ทดแทนการใช้หินจากธรรมชาติ ซึ่งผลการออกแบบสามารถสลายพลังงานของคลื่น และลดผลกระทบต่อลักษณะสันฐานวิทยาชายฝั่งได้ดีกว่าการใช้หินอีกด้วย งานผลิตแอคโครพอตดำเนินการหล่อแล้วเสร็จ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสอง ตัว มี สาม ขนาดได้แก่ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร สอง ลูกบาศก์เมตร และ สี่ ลูกบาศก์เมตร ลักษณะการใช้งานต่างกันที่ระดับความลึกของพื้นทะเล และการรับแรงกระทำของคลื่น งานขุดลอกและถมทะเล ปัจจุบันงานถมพื้นที่แล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบ ไร่ อยู่ระหว่างงานบดอัดและทดสอบความหนาแน่นของพื้นที่ งานก่อสร้างเขื่อนกันคลื่น ปัจจุบันมีความก้าวหน้า เก้าสิบแปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ มีระยะทาง หนึ่งจุดหกห้า กิโลเมตร โดยลักษณะการก่อสร้างแบ่งเป็นสองประเภทคือ การก่อสร้างเป็นเขื่อนหินกันคลื่นระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร และเป็นเขื่อนกันคลื่นประเภทคอนกรีตหล่อสำเร็จหรือเคลซอง หกร้อยห้าสิบ เมตร ด้านในเคลซองจะถูกถมด้วยทรายจนเต็ม และด้านบนก่อสร้างเป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก งานก่อสร้างท่าเทียบเรือบริการจำนวน สี่ ท่า เพื่อจอดเรือทักสำหรับการลากจูง ปัจจุบันมีความก้าวหน้า เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ระหว่างงานหล่อคอนกรีตในส่วนคานโครงสร้างหลัก เพื่อที่จะรองรับการติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จของงานพื้นสะพานต่อไป